ก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ป้าคำใสไม่ได้ตั้งกล้องเพราะว่ากลัวไม่ทัน ก็เลยรีบใส่บาตรแล้วก็ได้ใส่แล้วนะคะ แต่ไม่ได้ตั้งกล้องเนาะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ ก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พระก็ถวายเรียบร้อยแล้วนะคะ ถวายบาตรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปลงทางนั้นดีกว่า ลงทางนี้ไม่ได้ ทางนี้ไม่ได้นะคะ ถวาย
ตั้งนะโมพร้อมเดียวกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง
สาลีนัง
โอทะนัง อุทกกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุทกกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุทกกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ สาธุ
นำเข้าไปเลยนะ องค์ที่สอง รวมทุกองค์ที่หนึ่ง
ทำมาย่อพระเขาเลยครับเด้อ บาดนี้
ครับผม วันนี้อาจจะนำมาเลยครับ เก้า ของเราคนหนึ่งครับ ครับ พร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วเนาะ ทางนั้นเนาะ เอาอย่างพาเด้อ เป็นแนะนำ
ครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปถวายภัตตาหารนะครับเด้อ ย่อเลยนะครับเด้อ สัพเพ เทวา อนุโมทันตุ สุทินนัง วัตเม ทานัง อาสาวา ขยวหัง โหตุ อนาคเต กาเล ทานัง เม ปาริสุทธัง อสมุลโห สีลทานัง นิพพานัง ปรมัง สุขัง อิทัง เม ทานัง มาตาปิตุนัง เปตานัง ทักขิณัง โหตุ สุขิตา โหตุ อิทัง เม ทานัง สามีโก ภรยานัง เปตานัง ทักขิณัง โหตุ สุขิตา โหตุ อิทัง เม ทานัง บุตตาบุตตีนัง เปตานัง ทักขิณัง โหตุ สุขิตา โหตุ อิทัง เม ทานัง ญาติกานัง เปตานัง ทักขิณัง โหตุ สุขิตา โหตุ อิทัง เม ทานัง มิตตสหายานัง เปตานัง ทักขิณัง โหตุ สุขิตา โหตุ อิทัง เม ทานัง อาจาริยานัง เปตานัง ทักขิณัง โหตุ สุขิตา โหตุ อิทัง เม ทานัง เทวตานัง เปตานัง ทักขิณัง โหตุ สุขิตา โหตุ อิทัง เม ทานัง สัพพสัตตานัง เปตานัง ทักขิณัง โหตุ สุขิตา โหตุ สาธุ อิมานิ มะยัง ภันเต มะติกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะยัง ภันเต มะติกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ มัตติกะทยานัง ญาตกานัญจะ ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตติกะภัตตาหาร และข้าวบิณฑบาต พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับมัตติกะภัตตาหาร และข้าวบิณฑบาต พร้อมทั้งของบริวารของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว จงอุทิศกุศลผลบุญ ไปให้แก่ดวงวิญญาณของอาจารย์เดช เชื้อคมตา ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าดวงวิญญาณของอาจารย์เดช เชื้อคมตา ไม่ได้รับรู้ข่าวสารการกุศลในครั้งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอฝากไปกับอินทร์พรหมยมยักษ์ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระแม่ธรณี อิสูรนาคคุต นางนาฏเมขลา ผู้มีหูแก้วและตาทิพย์ทั้งหลาย จงนำเอาข่าวสารการกุศลในครั้งนี้ ไปบอกแก่ดวงวิญญาณของอาจารย์เดช เชื้อคมตา เมื่อดวงวิญญาณของท่านรับรู้แล้ว จงมารับเอาส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำอยู่ ณ เวลาวันนี้ ถ้าดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตามมโนมัยที่ได้ปรารถนาไว้เทอญ
สาธุ
สาธุ ครับ บริวารเอาเข้ามานะครับเด้อ บริวารทั้งหลาย
เขาละบริวารมาได้บัดนี้
แล้วก็เอาพระแจก พระอัน พระเวทเข้ามาครับ พระเวท เอาพระเวทมาดีกว่า
ยะ นางยะเฮ้ย เออ
ยาวก็ได้ เอาแต่เลขมานี่ก็ได้แล้ว
ผมที่หนึ่งกับผมที่สอง องค์ที่สองกับองค์ที่สามผมนะ นี่ครับ
โอ้ย ทำแรงเกินไป
เลยนะครับ
นั่งทางนี้เพิ่นนั่งบ่ได้
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวสิหยิบมาเด้อ มันกำลัง ลูกส่งมาเลยนั่นน่ะ องค์ที่สามครับ มาเลยครับ ส่ง
ได้ฉันกันนะ ใจเย็น
ค่อยๆ ไป
ส่งไปเรื่อยๆ ครับ ระบบระเบียบดีครับ มีทรัพย์มีผลครับ
ลงไม้ก็ได้ตัวนี้
งานแต่ละงานต้องจัดงามหูงามตา
โอ้ย สิเข้าล้นเลย
ควรองค์ที่หนึ่งเลยครับ นั่นน่ะ องค์ที่หนึ่งเลย พา
เข้าล้น
โอ้ย รีบปะแม่
เอาเลยครับ ลงมีดเอาไปเลย เอามา
ฮะ นี่เห็นได้
องค์ที่สองไปเลยครับ ว่างเลยครับ ครับ เอาลงมีดเอามาเลยนะ เพิ่นจัดให้เรียบร้อยแล้ว แม่บ้านเพิ่นเอามาพี่ เพิ่นเลยให้ลุงนั่น
อันนี้ยายอาหลานเด้อ นี่เด้อ อาหลาน
เอามาเลยเลย
อันนี้หลาน หลาน อันนี้นะ
เอามาเลยเลย ครับ
อาหลาน อาหลาน หลาน
เอามาเป็นอย่างเป็นอย่างไปเด้อ มันจะมีสับสนของหวานเลย ปะปนเดียวแล้วมัน
ถ้วยละถ้วยไปของหวาน
เดี๋ยวหยุดก่อนนิดหน่อยครับ เดี๋ยวหยุดก่อนนะครับเด้อ เย็นๆ เอาครับ ต้องไปก่อน ก็ของหวานนะ ของหวาน
ครับ ได้
กระโตกออกมาข้างหลังครับ
ได้นี่ จัดมาพอดีได้ จัดไป
เอามาเป็นอย่างเป็นอย่างเอาครับ ขอบคุณมาล้วนๆ เลย พวกทีมเอาซับเดียวแล้วส่งไปส่งมา
เอาข้าวเลนอันนี้ ข้าวเลน ข้าวเจ้า
ก็เบิ่งเอาเนาะ
ข้าวเจ้า ข้าวเลน ข้าวเลน ข้าวเลน
ครับ ของหวานไม่มีเลยครับ เลยครับ
เด้อ ของหวานยังได้อยู่เด้อ มีผู้น่ะ ยังอยู่เด้อ เอาอันนี้ลงที่เลือกได้ ตัวนี้มียายก็ได้
ยายก็ลง
หมด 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 ตัวนี้องค์เด้อ เป็นองค์เป็นองค์ไปตัวนี้
องค์แรกองค์สองไปเลย ผ้าผลไม้ตัวนั้นน่ะ
สอง
ไปเลย
สาม จะยังบ่ปะไว้ได้ เฮาสีหน้าได้ถูกนั่น
ไปเก็บไว้ได้แล้ว
เออ นั่นล่ะ ผมเริ่มไม่ได้จัดก็คือน้ำลายลัด
ยันมีที่เดียวหัวเตะเจอ
ประคองนะ
จำบ่อื่นก็เหลียวเบิ่งอยู่แล้ว
เอาแล้วแหละไปบินก่อน
ไม่บินดอก จนได้กำเนิด
คืนนี้กรีดยางนะ 6 ทุ่ม มาถึงกรีดยางนอนเลย นะ มาก่อนได้ คืนนี้มันเป็นนางเอกเด้อ คืนนี้เป็นนางเอก เออ ของส้มอันนี้ ของส้ม เออ กินข้าวแล้วกินส้ม สั่งส้มไว้เนาะ ยายเด้อ ยายเด้อ
ยายก็ได้ ยายอันละ องค์ละอัน องค์ละอัน
ไปเลย
นี่ยังอยู่เด้อพี่ อยู่ หมด เอานี่องค์
องค์สุดท้าย
องค์สุดท้ายก็ว่าไป
ก็ภัตตาหารก็จบแล้วนะคะ
น้ำเพื่อน้ำค่อยหรือน้ำเจ้า
ค่อยเอาดูหันเอาไปโลด
เออ ค่อยนี่นี่ ค่อยยันแม่ค่อยไม่ได้กิน
บ่ ค่อย เออ แม่นละ อยู่ในหั้นละ
ยันเล่าถามหา ไม่ได้กินดอกเขาอ่ะ น้ำคือไม่ได้กิน แขนให้ได้ยายก็
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ถวายภัตตาหารนะคะ ถวายภัตตาหาร ก็ขอลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วย แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ดูไลฟ์สดย้อนหลังให้ด้วย ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ